อีกแล้ว แต่ตอนนี้อะไรวะใช่แล้วสิ อ้าวบ่ต้องย่างเจ้าเอาเอาเก่งดีตัวเอาเอาวะ บ่ต้องย่างเอาดิคอยดีตัวเอง ไหนล่ะเอาไม้มาตัวนึงเขาชอบคู่เพราะปกติปกติก็คนละท่อนอยู่แล้ว
ครับผม สวัสดีครับท่านผู้นำทุกท่านนะครับเอ่อท่านอาจารย์ทุกท่านครับ รวมทั้งเอ่ออัพติอัพปุ๊กอัพตอกอองนะครับผม แล้วก็ผู้นำที่สำเร็จทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี้ครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ผมได้มีโอกาสได้มาสัมผัสสิ่งดีๆ สิ่งอะไรดีๆ
โอ้โห เห็นไหม
ผมก็ตกใจนึกว่าเอาอะไรมาให้กัน
ถ้าผมพูดอย่าเชื่อ อย่าเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น จงเชื่อในสิ่งที่มองเห็น ขออนุญาตนะครับ
ครับผมก็เดี๋ยว ลาต่อทำไงนะพี่โอเคคือผมก็ก็มีกิจการของผมอยู่กิจการเล็กๆธุรกิจส่วนตัวอะไรประมาณนี้ครับก็ไม่ได้หวือหวาไม่ใหญ่อะไร แต่ทีนี้ด้วยมันมีเหตุผลตรงที่ว่า คือพี่ชายคนนี้ครับ เขาเข้าไป คือเขาจะเขาพยายามตื้อมาตลอดหลายเที่ยวอยู่ว่าเอ้ยมันมีอะไรดีๆไว้เราลองไปดูกันไหมอะไรอย่างนี้เฮ้ยมันมีอะไรดีที่ดีตรงไหนอีกเฮียผมนี่ผมพูดกับแกนะเฮ้ยมีนะเอานะลองนะลองไปสักเที่ยวสักครั้งนึงจะเป็นยังไงอ่าก็คือก็โอเค เอ่อ งานก็เยอะอะไรเยอะยังไงดีวะ ก็เลยตัดสินใจว่า อ่ะทดสอบทดลองดูแล้วกันแล้วก็คือก็ก็วันนั้นก็ต้องปิดกิจการไปสองวันเนาะเข้าแคมป์แรกแคมป์แรกที่ไป แคมป์แรกที่ไปก็ อืมถามว่าได้อะไรบ้างไหมผมยังไม่เข้าใจไม่ไม่ได้คือไม่ได้อะไรนะ ผมจะมีไปได้ที่เอ่อแคมป์ที่สองที่ที่จะพอเข้าใจว่าต้องเอ่อเรื่องราวอะไรจะเป็นแบบไหนยังไง แต่ที่ด้วยผมก็มีเอ่อ อะไรนะไอ้ ส่วนร่างกายก็คือถามว่าสมบูรณ์ไหมก็ไม่สมบูรณ์กันแล้วเนาะอายุมาก็เยอะแล้วป่านนี้ก็ใช้ชีวิตอย่างมาเอ่อฟุ่มเฟือยโชคโชนวันพักผ่อนก็น้อยประมาณนี้มันมีเอ่อ ช่วงเช้าผมจะมีการเป็นหัว ตอนจะนั่งรับประทานอาหารตรงนี้จะตักช้อนเข้าปากตรงนี้ มันจะมีการน้ำเงินจะมันจะวูบอยู่นิดนึงมันเหมือนมันจะลีๆอะไรนิดนึงต้องนั่งสักพักครับสักพักสักพักใหญ่ๆแล้วก็ตักแล้วก็กินไปเรื่อยทีนี้ก็ก็จะปกติก็จะไม่มีอะไร มันเป็นตรงนั้นผมก็เลยต้องมันเป็นอะไรว่ายังไงวะ จะจะไปหาหมอก็ต้องไปรอเป็นวันบางทีแทบไม่ได้ตรวจเคยไปครั้งหนึ่งครับไปที่สาธารณสุขตรงนี้แหละ ผมไปรอจนเอ่อตั้งแต่เช้าอ่ะจนถึงบ่ายสอง ถึงบ่ายสองเสร็จผมก็นั่งเอนอยู่กับพนักเก้าอี้อ่ะ เมื่อไหร่ถึงคิวว่าคิวว่านี่ผมก็ไม่ไหวก็นั่งจะนอนก็นอนเอนจนเรียกคิวจนบ่ายสองผมลุกขึ้นมาตื่นมาทีนะโดยตั้งที่นั่งนอนนะเก้าอี้ ผมขึ้นผมหายแล้วเอ้ยเอ้ยปกติอะไรพวกนี้ทีนี้ถ้าถึงคิวต้องเข้าไปเนาะพอถึงคิวต้องเข้าไปเอ่อให้หมอเขาตรวจดูหมอก็เอาลูกตุ้มมาแกว่งให้ดู แกว่งไปแกว่งให้ผมกอกตาไปตามมาคุณหมอบอกเอ้ยคุณก็ปกติดีนี่โอ้โหช่วงนี้ผมนอนรอผมไม่ดูตอนนั้นตอนนี้มันมันเหมือนเหมือนมันหายไปไงเขาก็ไม่ให้ยาอะไรมากินนะเขาบอกเดี๋ยวถ้ามีอาการค่อยมาใหม่ประมาณนั้น เออผมก็เอ้ยในงานงานนี้มันน่าจะมีอะไรสักอย่างแล้วในร่างกายที่บกพร่องอะไรประมาณนี้ ก็คือก็ได้ไปกินยาผมจริงผมก็ไอ้ที่พวกยาพวกโรงพยาบาลเนี่ยพวกนี้ประมาณพอสมควรไม่ค่อยไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ไง ก็เลยนี่แหละมาเจอครับเจอพี่ชายสุดหล่อคนนี้ไปลองดูแล้วก็ไปเข้าแคมป์อยู่สองเที่ยว เออเที่ยวที่สองผมได้ไปครับ เที่ยวที่สองก็จัดการมาเลยติดวีให้เรียบร้อยเลยจัดไปแรงๆขอบคุณมากครับผมก็บอกอ่ะในเมื่อเอ่อมีผู้นำอยู่คนเดียวถ้าไม่รักษาไว้แล้วไปฟันเฟืองการธุรกิจจะเดินหน้าไปยังไงนี้เอาใจถึงมากก็จัดเต็มๆมาเลยครับตัวนี้สุดยอดครับคนคนสวยเนาะอยากติดสวยไหม โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากอ่าผมก็จะอ่า ก็คือได้เริ่มก็เริ่มจะทำลงมือเริ่มทำธุรกิจทำไปด้วยดูแลตัวเองไปด้วย มีตรงไหนบอกต่อครับด้วยความที่เราทำเปิดกิจการอยู่มันจะมีคนมาหาตลอดประมาณนี้ มันก็จะมีคนมานู่นมานี่มาถามนู่นมีอะไรผมนี่ไปเจอคนเฮ้ยเอาเออเอาเข้ารถมาดูแลปุ๊บเนี่ยอ๋อเป็นอะไรเนาะไปเดินอย่างนั้นอย่างนี้แบบไหนเป็นยังไงสุขภาพไม่ดีเนาะจะเป็นยังไงแบบนี้ ก็บอกก็ถามเอ้าช่างมีอะไรดีๆให้แนะนำหน่อยสิอะไรเงี้ยเนี่ยคือก็ค่อยค่อยคุยค่อยปูพื้นฐานไปเรื่อยไอ้แต่เขาจะเชื่อใจหรือมั่นใจตรงนั้นอยู่ที่อยู่ที่ร่างกายเขาอยู่ตัวเขาแค่นั้นเองครับ คือแต่ในเมื่อผมก็คุณยังกล้ามาการันตีผมวิเคราะห์รถยนต์คุณได้ทำไมผมที่คุณที่จะเอ่อใส่สิ่งดีๆให้ดูแลสุขภาพร่างกายทำไมคุณไม่เชื่ออะไรมาเนี้ยเราคิดดูแล้วกันครับคุณมั่นใจผมว่ารถคุณราคาเป็นล้านคุณก็ต้องเอามาให้ผมตรวจดูแลเอ้ย ใช่ไหมล่ะเอ้ยช่างจริงไหมอะไรพวกนี้ไหมถ้าผมหลอกหลอกก็ไม่หลอกได้ ใช่ไหมแต่ด้วยความ หน้าที่ ที่เราซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ไม่เคย ถามนี้ครับถามมาได้เลยครับ ปัญหาก็ฟัน
แน่นอนครับ
ปัญหาก็ฟัน ตรงชกไปเลยครับเอาให้จบไม่มีการเลี้ยงไข่ครับ อ๋อโอเคเนาะเดี๋ยวเอาไปเอาไว้ไปหน้ากันเลยเดี๋ยวไปวางขอบคุณมากครับคุณผู้นำอาจารย์น้อยขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสุดยอดปรบมือหน่อยครับ
หน้าตาหล่อเหมือนสันติเลยโลกสว่างนะแต่แต่แต่เสียงเสียงเหมือน
มือมือขวาของขวาเขา